เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่ 11 ในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระยะหยุดรถ d กับอัตราเร็ว v ของรถเนี่ยสามารถประมาณได้ด้วยสูตร d เท่ากับ av บวก bv กำลังสองเมื่อค่าคงตัว a และ b เนี่ยขึ้นอยู่กับสมรรถนะของรถตามลำดับ จากข้อมูลของชายคนหนึ่งที่ขับรถยนต์ เขาพบว่า a เนี่ยจะเป็น 1.79 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ชั่วโมง และ b เนี่ยจะเท่ากับ 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ชั่วโมงกำลังสองต่อกิโลเมตร โดยที่ AV เนี่ยเป็นระยะตัดสินใจ และ BV กำลังสองเนี่ยเป็นระยะเบรก จงระหาระยะหยุดรถในการขับรถของชายคนนี้ เมื่อเขาขับด้วยความเร็ว 1. 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเขาก็ให้รูปมาดู คือสิ่งที่โจทย์ข้อนี้ต้องการจะบอกก็คือ ระยะหยุดรถหรือ d เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับสูตรนี้ก็คือ d จะเท่ากับ av บวก bv กำลังสอง เสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องการหาว่า d ในข้อนี้เป็นเท่าไหร่ โดยที่ a ของเราเนี่ยจะเป็น 1.79 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 b ของเราเนี่ยจะเป็น 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 แล้ว v เนี่ยเขาจะให้แยกมา ในข้อย่อยแรกให้ v เป็น 40 ข้อย่อยที่ 2 ให้ v เป็น 100 ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรเลย แค่เราแทนเลขหาคำตอบได้เลย เราก็เริ่มมาดูนะว่า d ของเรามันคือ av บวก bv กำลังสอง เสร็จแล้วเรารู้ค่า a กับ b พี่ก็จะแทนเข้าไปเลยเราจะเขียนสมการใหม่ได้เป็น d จะเท่ากับ 1.79 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4v บวก 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 v กำลังสอง เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะมาคิดข้อย่อยที่ 1 ก่อน ข้อย่อยที่ 1 เขาให้มาว่า v เป็น 40 พี่ก็จะแทนค่า v เป็น 40 เข้าไป เราก็จะได้ออกมาว่า d ของเราจะเป็น 1.79 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 คูณด้วย 40 แล้วจะต้องไปบวกด้วย 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 คูณ 40 กำลัง 2เสร็จแล้วเราก็คิดเลข 1.79 คูณด้วย 40เราก็จะมาทดนะ 1.79 คูณด้วย 40 เราก็จะเอาตัดศูนย์ทิ้งแล้วมาเลื่อนจุดได้เป็น 17.9 คูณ 4 ก็จะมีค่าออกมาเป็น 71.6 ดังนั้นอันแรกเราก็จะได้เป็น 71.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 แล้วด้านหลังมันคือ 6 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูณ 40 2 ครั้ง พี่ก็จะตัด0 2 ตัวนี้ แล้วไปตัดออกจาก 10 ยกกำลังลบ 6 10 ยกกำลังลบ 6 เจอ0 2 ตัว ก็จะเหลือเป็น 10 ยกกำลังลบ 4 6 คูณ 4 ได้ 24 24 คูณอีก 4 ได้เป็น 96 เราก็จะได้เท่ากับ 96 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 เสร็จแล้วน้องจะเห็นได้ว่าเราจะมีตัวร่วมคือ 10 ยกกำลังลบ 4 พี่ก็จะดึงตัวร่วม 10 ยกกำลังลบ 4 ออกมาก่อน ด้านในก็จะเหลือ 71.6 บวกกับ 96 โดยที่ 71.6 บวก 96 เนี่ย มันจะบวกกันแล้วออกมาเป็น 167.6 แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีคูณ 10 ยกกำลังลบ 4 อยู่ด้วย แล้ว d ของเราเนี่ยคือระยะหยุดรถที่โจทย์ต้องการ จะมีหน่วยเป็นกิโลเมตร เราก็เลยจะได้แล้วว่าข้อย่อยแรกเนี่ยจะเป็น 167.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 กิโลเมตร ต่อไปเราจะมาข้อย่อยที่ 2 กัน เราจะแทน v เป็น 100 เข้าไปในสมการสีเขียวอันนี้ เราก็จะได้ออกมาว่า d เนี่ย จะเท่ากับ 1.79 คูณ 10 ยกกำลังลบ4คูณ 100 แล้วไปบวกด้วย 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ6คูณ 100 กำลัง2เสร็จแล้วเราจะได้ว่า 1.79 กับ 100 เนี่ย คูณกันออกมาเป็น 179 เราก็เลยจะได้เป็น 179 คูณ 10 ยกกำลังลบ4เสร็จแล้วด้านหลัง ก็จะเป็น 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ6แล้วคูณกับ 100 กำลัง2 100 กำลัง2ก็คือจะออกมาเป็น 102 ครั้ง พี่ก็จะเอา 100 ไปคูณกับ 6 เป็น 600 และ 10 ยกกำลังลบ6ไปคูณกับ 100 ได้ 10 ยกกำลังลบ4เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีตัวร่วม 10 ยกกำลังลบ4เราก็จะดึงตัวร่วม ด้านในเนี่ยจะเหลือเป็น 179 บวกด้วย 600 ซึ่งจะบวกออกมาเป็น 779 เราก็เลยจะได้ออกมาแล้วว่าระยะหยุดรถในข้อย่อยที่2เนี่ยจะเป็น 779 คูณ 10 ยกกำลังลบ4กิโลเมตร โอเคนะ ข้อที่ 11 เนี่ย คือเขาให้สูตรของ d มา บอกค่า a ค่า b มา เขาต้องการหาว่า d เป็นเท่าไหร่ แล้วเขาก็แบ่งเป็น 2 ข้อย่อย ข้อย่อยแรกให้ v เป็น 40 ข้อย่อยที่ 2 ให้ v เป็น 100 เราก็ทำตรงๆเลย คือเขียนสูตรขึ้นมาก่อน ใส่ค่า a กับ b ที่เรารู้ลงไป แล้วก็แทน v เป็น 40 เราจะคิดเลขออกมาได้ว่า d ที่เราต้องการในข้อแรกเนี่ยเป็น 167.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 กิโลเมตร ส่วนในข้อ 2 เราก็จะเปลี่ยนเป็นแทน v เท่ากับ 100 แล้วเราก็ทำการคิดเลขปกติ เราจะได้มาว่าระยะ d ที่เราต้องการเนี่ยจะเป็น 779 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 กิโลเมตร เป็นคำตอบ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เท่าไหร่4บวก2เป็น 6n ส่วนด้วย2กำลัง 3n ถ้าหารกันหลังเมื่อกี้คูณกันแล้ว
อยากกินใช่ไหมล่ะ
เลขชี้กำลังมา ลบกันถูกป่ะ ต่อเมื่อฐานเหมือนกันเท่านั้นนะเลขฐานต้อง